สวัสดีตอนตีหนึ่งค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับค้อนฟรีนะคะ ซึ่งเป็นค้อนวาเลนไทน์ห้ามพลาดเด็ดขาดเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักก็ต้องมีกันแล้วแหละ และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ชิ้น ใครที่อยากได้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยว่าใครที่ยังไม่นอนเนี่ยเป็นผู้โชคดีมากๆเลย ซึ่งให้น้องๆนะคะ ดูคลิปพี่แป้งชมอธิบายก่อนนะคะ แล้วค่อยทำนะคะน้องๆจะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะคะ ลิงก์ทุกๆอย่างพี่แป้งชมนะคะ จะไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆนะคะน้องๆไปทำตามพี่ได้เลยนะ ให้น้องๆนะคะ เข้ามือถือของตัวเองแล้วทำการโหลดแอปนี้มานะคะ ใครที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะทำได้ทั้งคอมและมือถือเลยจากนั้นให้น้องนะคะเลือกคำว่าเห็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเลื่อนลงมาน้องๆจะเจอคำว่าดำเนินการด้วย Roblox ให้น้องๆกดคำว่า Roblox ไปนะคะ แล้วให้น้องเนี่ยดูว่าเป็นชื่อตัวเองไหมจากนั้นกดปุ่มสีขาวแล้วเลื่อนลงมาเป็นปุ่มสีฟ้าค่ะเพราะน้องๆทำการนะคะ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้น้องๆนะคะ กดข้ามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วให้น้องกดละทิ้งไปเราใช้แอปนี้ฟรีค่ะ จากนั้นให้น้องกดรูปบ้านด้านล่างนะคะ แล้วกดตรง quest ได้เลยค่ะ quest แรกคือให้เราเชื่อมแอปผ่าน Roblox แล้วก็อัพคลิปทั้งหมด สาม คลิปเข้าแอปนี้พอน้องๆกดเปิดเกมปั๊บนะคะน้องๆจะเด้งมาที่ map นี้นะคะ หากใครไม่เด้งก็เข้ามา map นี้เดี๋ยวพี่แป้งทิ้งลิงก์ map นี้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะ และเมื่อน้องๆเข้าไปใน map แล้วนะคะให้น้องๆทำการกดอัดหน้าจอนะคะ ทั้งหมด สาม คลิปนะคะน้องๆจะอัดช่วงไหนก็ได้ ซึ่งคลิปหนึ่งอ่ะประมาณ ห้า วิถึง สิบ วิก็พอค่ะ ไม่ต้องอัดนานนะคะ น้องๆจะอัดช่วงไหนก็ได้ แต่ต้องเป็น สาม คลิปนะคะ แบ่งกันเป็น สาม คลิปนั่นเองค่ะ พอกลับเข้ามาในแอปนะคะ กดปุ่มตรงกลางด้านล่างนะคะน้องๆแล้วไปด้านบนที่แป้งชี้ลูกศรอยู่ทำการอัปโหลดคลิปนะคะ ทีละ หนึ่ง คลิปทั้งหมด สาม คลิปค่ะ พออัพเสร็จปั๊บก็กดคำว่าต่อไปนะคะ แล้วให้น้องตั้งชื่อคลิปว่าอะไรก็ได้ แล้วเลือกคำว่าเลือกเกมนะคะให้พิมพ์คำว่า Roblox แล้วน้องจะต้องเลือกโหมดเกมเป็นคำว่า Roblox เท่านั้นนะคะ จากนั้นให้น้องทำการกดโพสต์ได้เลยค่ะ แล้วให้น้องอัพแบบนี้นะคะทำตามนี้อีก สอง คลิปนะคะ กดขวาสุดด้านล่างนะคะ มาที่โปรไฟล์ของตัวเองแล้วดูว่าคลิปของตัวเองถูกอัพโหลดขึ้นแล้วหรือยังหากอัพสามคลิปแล้วให้น้องๆเข้า map นี้ตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ เราจะไปเอาของฟรีกันนั่นเองค่ะ และเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้ววิ่งมาด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาในวงกลมปั๊บมันจะมีคำว่าเคมตรงนี้น้องๆกดคำว่า claim buy item ศูนย์ Robux จะขึ้นน้องๆกดศูนย์ Robux ได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ ใครที่ได้แล้วบ้างนะคะคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยพี่แป้งอยากรู้ว่าน้องๆดูคลิปพี่เราได้กันไหม